สวัสดีครับ ผมโอภาสนะครับ บ้านและที่ดินครับ วันนี้ก็พามาติดตามงานครับ โครงการบ้านพริกนะครับ โครงการบ้านพริก อำเภอบ้านนานะครับ โครงการนี้มี 7 แปลงครับ แปลงละ 100 ตารางวาครับ ราคาขายอยู่ที่ 250,000 บาทครับ พร้อมน้ำไฟนะครับ โครงการนี้ครับ ก็ถมดินให้ด้วยครับ ถมดินให้ด้วยนะครับ ก็คืบหน้าไปเยอะครับ น่าจะสัก 80 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ถมที่ก็คืบหน้าไปเยอะแล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็มาอยู่ล็อกหลังเหมือนเดิมครับ ล็อกหลังมันจะมีร่มไม้อยู่นะครับ ครับ ล็อกด้านหลังนะครับ ล็อกแปลงด้านหลังเป็นที่นานะครับ นี่ฮะ ที่ก็ถมฮะ ถมก็ความสูงนะครับ ความสูงก็ ขึ้นมาประมาณสัก 50 เซนได้นะครับ 50 เซนนะครับ ที่ถมนะครับ ถมจาก พื้นนาเก่านะครับ ถมสูงจากพื้นนาเก่านะครับ ตอนนี้ก็ไล่ปรับพื้นที่อยู่ครับ นี่ฮะ คาดว่าอีกสัก ไม่เกิน 2 สัปดาห์นะครับ เดี๋ยวเอาหินคุกมาลงทำถนนทำอะไรเสร็จเนี่ย อีกไม่เกิน 2 สัปดาห์เสร็จครับ โครงการนี้นะครับ ก็จะได้ส่งงานนะครับสำหรับ พี่ๆนะครับ ที่จองโครงการนี้ไว้นะครับ ก็เดี๋ยวอีกประมาณสักเดือน ประมาณสัก 2 เดือนนะครับ 2 เดือนก็เดี๋ยวจะให้วางมัดจำนะฮะ วางมัดจำ 10% นะครับ แล้วก็รอ ออกรังวัดเสร็จก่อนนะครับ เพราะตอนนี้ก็ รอเวลาครับ เพราะว่านัดรังวัดแล้วนะครับ ต้องทำปรับพื้นที่เสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ช่างรังวัดจะมาวัดพื้นที่นะครับ ก็อีกนานอยู่เหมือนกันครับ อีกนานกว่าจะได้โอนนะครับ ที่แปลงนี้นะครับ ก็อีกนานอยู่ แผงนี้ผมก็ให้จองปากเปล่าไว้นะครับ ให้จองปากเปล่าไว้นะครับ สำหรับพี่ที่สำรองไว้เผื่อมีหลุดนะครับ ก็ เดี๋ยวจะติดต่อไปนะครับ แต่ เพราะว่าตรงนี้มีแค่ 7 แปลงเองนะครับ มีแค่ 7 แปลงนะครับ ก็ดูบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ก็โล่งนะฮะ คือแนวเก่านะครับ แปลงผมยืนอยู่นี่ก็เป็นล็อกที่ประมาณล็อกที่ 5 นะครับ แต่ก่อนมันจะมีไอ้บ่อตรงนี้นะครับ ตอนนี้ถมจะเต็มแล้วนะครับ เนี่ยถมเต็มแล้วครับ นะครับ รถก็ น่าจะ 300 คันนะฮะ ถมดินนะครับ นะ ปาเข้าไป 300 คันนะครับ นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่ ติดตามนะครับ ติดตามนะครับ ส่วนโครงการนะครับ ที่ทำใหม่ล่าสุดเลยโครงการนะครับ ที่อยู่องครักษ์นะครับ ที่จะลงงานประมาณกลางเดือนนะครับ ตอนนี้ก็ เต็มแล้วนะครับ เต็มแล้วนะครับ ตรงนั้นเป็นล็อกละ 200 ตารางวากับ 1 ไร่นะครับ ตรงนั้นเต็มแล้วนะครับ ส่วนโครงการนี้ก็เต็มแล้วนะครับ ทำไม่ทันนะครับ ก็เดือนนี้ก็ขอเคลียร์งานนะฮะขอเคลียร์งานนะครับ โครงการใหม่ขอเป็นเดือนหน้าเลยนะครับ ทีนี้ครับขอเคลียร์งานนะครับ เพราะว่า ขายหมดก่อนที่จะทำโครงการนะครับ ก็ขอขอบคุณฮะขอบคุณมากมากเลยครับ ที่ ไว้ใจนะครับ ที่ไว้ใจให้ ไว้ใจนะครับ นะฮะที่มาซื้อที่ดินกับโครงการที่ผมทำนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศโดยรอบนะครับ อันนี้น่าจะเป็นล็อกที่ 4 แล้วนะครับแปลงที่ 4 แล้วนะครับ ตัวนี้มันจะมีต้นกระท้อนอยู่ต้นหนึ่งก็โดนรถนะครับ โดนรถไถไปมันก็หักแล้วนะครับ ก็ปลูกใหม่ครับปลูกใหม่ฮะตรงนี้นะครับ ปลูกใหม่นะครับ ตรงนี้จะเป็นต้นกระท้อน ก่อนหน้านี้ก็คือปลูกใหม่ครับ นะครับ ก็ดูบรรยากาศโดยรอบครับ เดี๋ยวก็เสร็จครับเดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะครับ สำหรับพี่ๆที่จองไว้นะครับ ถ้าได้ดูนะครับ ก็ตอนนี้เป็นลักษณะนี้แล้วครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ อีกสัก2 สัปดาห์นะครับ ก็ เดี๋ยวตั้งเสาไฟเข้ามานะครับทำระบบน้ำเข้ามาอีก2 สัปดาห์ก็น่าจะเสร็จครับ แล้วก็ รออีกประมาณสัก2 เดือนนะฮะเดี๋ยวจะให้วางมัดจำนะครับสำหรับแปลงนี้นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ สำหรับโครงการหน้านะครับไปขอเป็นเดือนหน้านะครับ ฝากไว้นะครับ หรือคนที่ฝากขายไว้มีนะครับ ก็ตอนนี้มีนะครับ ตอนนี้มีหลังมสวนะครับ200 ตารางวานะครับ ที่ถมแล้วนะครับนะฮะ ที่ถมแล้วนะครับโซนด้านหลังมสวนะครับ ถมแล้ว200 ตารางวานะครับ ก็ทำเอกสารอยู่นะครับ ทำเอกสารอยู่นะครับ ตรงนั้นมีแค่แปลงเดียวครับ200 ตารางวา นะครับ เดี๋ยวฝากเบอร์โทรไว้หน่อยครับ 09 ครับ 09 ครับ 09 ครับ 27 ครับ 60 ครับ โอภาสนะครับ 09 09 09 2760 โอภาสนะครับ ครับ สวัสดีครับ